One, two, three, four.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันในประเด็นเกี่ยวกับเอ่อบทบาทแล้วก็สถานะของผู้เชี่ยวชาญนะครับในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของไทยเรา ข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ก็มาจากตัวกฎหมายเลยปวิอาญาหมวด ห้า เรื่องผู้เชี่ยวชาญ ที่ผศเฉลิมวุฒิสารกิจท่านเรียบเรียงไว้นะครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่าเอ๊ะกฎหมายมองคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญยังไง เขามีหน้าที่อะไร แล้วก็เอ่อกระบวนการที่เอาความเห็นเขามาใช้เนี่ยโดยเฉพาะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ เป็นประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับการหาความจริงในคดีอาญาเลย ซึ่งต้องอาศัยความรู้เฉพาะทางมาช่วย แล้วก็อืมขณะเดียวกันก็ต้องดูเรื่องสิทธิ์ของคนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ งั้นเริ่มที่ภาพรวมก่อนเลย มาตรา สองสี่สาม เขาบอกว่า ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอาชีพนั้นๆ ก็ได้
ใช่ค่ะ ขอแค่มีความรู้ความเชี่ยวชาญพิเศษจริง ๆ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านเอ่อวิทยาศาสตร์ ศิลปะ หรือการแพทย์ หรือแม้แต่กฎหมายต่างประเทศก็ได้หมด
ค่ะ หลักๆ คือความเห็นนั้นต้องมีประโยชน์ต่อการวินิจฉัยคดี ไม่ว่าจะในชั้นสอบสวน ไต่สวนมูลฟ้อง หรือพิจารณาคดีในศาลเลยค่ะ
แล้วบทบาทเขากว้างแค่ไหนครับ อย่างเช่น
ก็ตั้งแต่ตรวจร่างกาย สภาพจิตใจ หรือแบบว่าตรวจลายมือทำการทดลองอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อให้ได้ข้อมูลมา
อ๋อครับ แล้ววิธีการให้ความเห็นล่ะครับ กฎหมายบอกว่าทำเป็นหนังสือก็ได้ แต่ก็มีเงื่อนไข
ค่ะทำเป็นหนังสือได้แต่ต้องส่งสำเนาให้ศาลกับคู่ความรู้ก่อนอย่างน้อย เจ็ด วันนะคะ
เจ็ด วันก่อนเบิกความใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วปกติก็ต้องมาศาลมาเบิกความอธิบายด้วยตัวเอง
ทำไมต้องมีกำหนด เจ็ด วันนี้ด้วยล่ะครับ มันสำคัญยังไง
อ๋อ อันนี้เพื่อความเป็นธรรมค่ะ ให้เอ่ออีกฝ่ายนะคะ เขามีเวลาเตรียมตัวเตรียมซักค้าน หรือหาข้อมูลมาหักล้างได้ทัน
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ ป้องกันการได้เปรียบเสียเปรียบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นจริง ๆ หรือแบบว่าคู่ความเขาไม่ได้ติดใจจะถามอะไรแล้วศาลก็อาจจะฟังจากเอกสารอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นนกลไกสร้างความเป็นธรรมนี่เอง ที่นี่มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือมาตรา สองสี่สี่ เรื่องการตรวจศพ
อ่าใช่ค่ะ เรื่องขุดศพขึ้นมาตรวจแม้จะฝังไปแล้ว
ครับ กฎหมายให้อำนาจศาลหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่สั่งตรวจได้ถ้าจำเป็นจริง
ค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังคือ ต้องดูหลักศาสนาด้วย แล้วก็ต้องไม่ให้เกิดอันตรายร้ายแรงอย่างอื่น
ๆ ก็คือต้องเคารพเรื่องพวกนี้ด้วย ถึงแม้จะอยากหาความจริงก็ตาม
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนว่ากฎหมายก็พยายาม balance หลาย ๆ อย่างนะคะ
ครับผม ทีนี้มาถึงส่วนที่อาจจะฮิตที่สุดในยุคนี้ มาตรา สอง สี่สี่หนึ่ง เรื่องหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
ถ้าคดีมีโทษจำคุก แล้วจำเป็นต้องใช้หลักฐานวิทย์พิสูจน์ประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยศาลสั่งตรวจได้เลย
ใช่ค่ะ สั่งตรวจพิสูจน์ได้หมด ทั้งคน วัตถุ หรือเอกสาร ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์
โดยเฉพาะการเก็บตัวอย่างจากร่างกาย เช่น เลือดเนื้อเยื่อ เส้นผม น้ำลายอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ พวกสารคัดหลั่ง สารพันธุกรรม หรือ ดี เอ็น เอ นี่แหละค่ะ ศาลสั่งให้หมอหรือผู้เชี่ยวชาญทำได้เลย
แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญมากๆอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ มี สาม ข้อหลักๆ เลยคือ หนึ่ง ต้องทำเท่าที่จำเป็นและสมควรจริง
ครับจำเป็นและสมควร
ๆ สอง คือใช้วิธีที่เจ็บน้อยสุด แล้วก็ต้องไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเขา
อืม อืม
และ สาม ข้อนี้สำคัญสุดเลย คือต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของร่างกายค่ะ
อ่าคำว่าต้องได้รับความยินยอมนี่แหละครับ น่าสนใจมาก แล้วถ้าเกิดเขาไม่ยอมล่ะครับทำไงดี
นี่แหละค่ะ คือจุดที่กฎหมายพยายามจัดการอยู่เหมือนกัน คือถ้าคู่ความหรือคนนั้นๆนะคะเขาไม่ยอม หรือไปห้ามคนอื่นไม่ให้ยอม โดยไม่มีเหตุผลดีๆ มารองรับเนี่ย
ครับ
กฎหมายไม่ได้บอกว่าให้บังคับตรวจได้นะคะ แต่จะให้ผลอีกอย่างที่เอ่อค่อนข้างแรงเลย
ผลที่ว่านี่คืออะไรครับ
คือให้สันนิษฐานไว้เบื้องต้น ว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่คู่ความฝ่ายตรงข้ามกล่าวอ้างค่ะ
โอ้โห แรงจริงด้วย หมายความว่าถ้าสมมติไม่ยอมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ แบบไม่มีเหตุผลเนี่ยศาลอาจจะมองไปเลยว่าสงสัยถ้าตรวจผลคงออกมาไม่ดีกับคนที่ไม่ยอมแน่ๆ อย่างนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นข้อสันนิษฐานทางกฎหมายที่มีน้ำหนักมาก ฝ่ายที่ไม่ยอมก็ต้องไปหาหลักฐานอื่นมาหักล้างเอาเอง
อืม เป็นเครื่องมือที่กดดันเหมือนกันนะครับ ให้เกิดความร่วมมือในการตรวจพิสูจน์
ใช่ค่ะ นอกจากนี้กฎหมายยังพูดถึงเรื่องความเร่งด่วนด้วยนะคะ ถ้าหลักฐานมันอาจจะหายไป หรือแบบว่าชี้ขาดคดีได้เลย ศาลสั่งตรวจได้ทันที ไม่ต้องรอวันสืบพยานปกติ
แล้วค่าใช้จ่ายล่ะครับ ใครจ่าย
อ๋อ อันนี้รัฐเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ จ่ายจากงบประมาณแผ่นดินตามระเบียบไป
ครับ สรุปจากที่คุยกันมาทั้งหมดนี่ก็ชัดเจนเลยนะครับว่ากฎหมายไทยเราให้ความสำคัญกับความเห็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาก ๆ ในคดีอาญา มีกรอบมีขั้นตอนค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการตรวจทางวิทยาศาสตร์จากร่างกายในมาตรา สองสี่สี่หนึ่ง เนี่ย มันสะท้อนความพยายามจะเอาความก้าวหน้าทางวิทย์มาช่วยหาความจริง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังยึดหลักสำคัญ เรื่องการคุ้มครองสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกาย ผ่านเงื่อนไขเรื่องความยินยอมนี่แหละค่ะ ถึงแม้จะมีข้อสันนิษฐานที่ค่อนข้างแรงตามมาถ้าไม่ยอมก็ตาม
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในยุคที่เทคโนโลยีมันไปเร็วมากขนาดนี้ การสร้างสมดุลที่กฎหมายวางไว้นะครับ ระหว่างอำนาจรัฐที่อยากจะหาความจริง กับการปกป้องสิทธิพื้นฐานของคนเราเนี่ย ในทางปฏิบัติจริง ๆ มันจะ เอ่อ work ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นธรรมในทุกๆ สถานการณ์ได้จริงหรือเปล่า อันนี้คงเป็นคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ